ดูเรื่องของบิ๊กโจ๊กก่อนนะครับวันนี้ทนายความของบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปที่สน.เตาปูนตามข่าวเนี่ยบอกว่าไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าในช่วงสิบวันที่ผ่านมาถูกออกหมายเรียกถึงสามครั้งครับ นายณัฐวิทย์เนติจารุโรจน์พร้อมทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับไปที่สน.เตาปูนนำหนังสือยื่นกับผู้กำกับการสน.เตาปูนนะครับทวงคืนความเป็นธรรมให้กับลูกความทนายความบอกแบบนี้นะฮะจากกรณีที่บิ๊กโจ๊กถูกกล่าวหาว่ามีเส้นทางการเงินไปถึงบุคคลใกล้ชิดพร้อมผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ไปเชื่อมโยงถึงเว็บพนันออนไลน์นะครับยืนยันว่าไม่มีเส้นทางการเงินใดไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และภรรยาเลยครับ ส่วนการที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหาในครั้งนี้ก็คือการนำหลักฐานเก่ามาดำเนินคดีจากกรณีที่พันตำรวจโทคริตผู้ใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในบัญชีม้าคดีของมินนี่ที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะครับซึ่งทางปปชเนี่ยมีมติรับไต่สวนไปแล้วเมื่อวันที่สี่มีนาคม อีกทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับตั้งพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีโดยใช้เส้นทางการเงินเดิมมากล่าวหาอีกนะครับ และจากที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกครั้งที่สามภายในเวลาแค่สิบวันนั้น ตนเองก็มองว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติครับโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังไม่เคยได้รับหมายเรียกสักครั้งเลยนะครับซึ่งตามความเป็นจริงแล้วการออกหมายเรียกแต่ละครั้งควรจะเว้นระยะห่างประมาณสิบห้าวันก่อนที่จะออกหมายเรียกครั้งต่อไปครับ นักข่าวก็ไปถามอีกมุมหนึ่งนะฮะไปถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งท่านก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับถึงกรณีการออกหมายเรียกครั้งที่สาม คือท่านไปประชุมแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ขอตอบนะครับให้ทนายความเป็นคนตอบตัวเองขอทำงานก่อนครับนอกจากนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังปฏิเสธตอบคำถามถึงความกังวลใจความเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็ย้ำว่าขอให้ทำงานก่อนนะครับและขอให้ถามเรื่องงานก่อนที่จะขึ้นรถแล้วก็ออกจากสำนักปลัดไปครับ
ค่ะ ปกติการออกหมายเรียกเนี่ยสองรอบ ถ้าเจ้าตัวไม่มารับทราบข้อกล่าวหาก็ต้องออกหมายจับ
อืม ครับ
แต่กรณีของบิ๊กโจ๊กคือหมายเรียกรอบที่สามและวันนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้ไปที่สน.เตาปูน
อืม ครับ
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนที่ออกหมายจับนะคะ ปรากฏว่านักข่าวเนี่ยไปเจอตัวที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม